คือถ้ามีทั้งการ downgrade ด้วยนะคะ แล้วก็คือถ้าเกิดอย่างที่อาจารย์วิศิษฐ์คาดการณ์นะคะ เกิด downgrade ครั้งใหญ่ลดมาอีกหนึ่ง notch เนี่ย แล้วก็อาจจะต้องมีการเข้ามา action ของ เฟดเนี่ยนะคะ สภาวะของทองคำ เอ่อ จะไปเป็นทางไหนคะอาจารย์
เป็นเรื่องของตอนที่ว่า เอส แอนด์ พี downgrade นะครับพันธบัตรของสหรัฐนะครับ สีเหลืองคือทองคำเลยนะครับ จะสังเกตนะครับว่าทองคำเนี่ยดีดขึ้นมาเลยนะครับ หุ้นก็ sideway down นะครับ ถ้าดอลลาร์อ่อนค่านะครับ เสื่อมค่าลงนะครับ ทองคำก็จะ outperform นะครับ และยิ่งดอกเบี้ยลงด้วยอีกนะครับเอ่อทองคำก็จะ outperform นะครับเอ่อผมคิดว่าการซื้อทองคำเนี่ยต้องซื้อเมื่ออ่อนตัวเท่านั้นครับ กันยายน สองพันสิบเอ็ด เฟดทำ Operation Twist นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงนะครับว่าในประมาณสักไตรมาสสามเนี่ยเราเห็นการเคลื่อนย้ายของสินทรัพย์อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไตรมาสสามนะครับจะเป็นไตรมาสที่เรียกว่าท้าทายนะครับกับการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ทั่วโลกนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็เข้าไตรมาสสามเป็นไตรมาสที่ต้องระวังครับ
เราเห็นแล้วว่าอนาคตเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนนะคะ แล้วก็อาจจะมีจุดเปลี่ยนในการใช้นโยบายการเงินอย่างมีนัยสำคัญด้วยนะคะ อาจารย์วิศิษฐ์แนะนำนักลงทุนนะคะ หรือว่าเทรดเดอร์ณจังหวะปัจจุบันยังไงดีคะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ตัวค่าเงินบาทเนี่ยไม่ได้อ่อนไปมากนะครับ ลงไป สามสาม นิดๆนะครับ แล้วก็กลับแข็งขึ้นมาอีกแล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยเป็นเรื่องของ structural change นะครับ
ค่ะ หมายถึงเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างเลยใช่ไหม
โครงสร้างใช่ครับ
อืม ไม่ใช่ค่าการแค่ระยะสั้นๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าอันที่หนึ่งนะครับเอ่ออย่างที่เรียนนะครับว่าการที่ลดอันดับเครดิตเรตติ้งลงมานะครับสามสถาบันนะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับเอ่อถ้าถูกลดอีกหนึ่ง notch หมายความว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยที่เป็น currency reserve เนี่ยตอนนี้ถือเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีความเสี่ยงนะครับ แต่เมื่อถูกลดลงมาอีกหนึ่ง notch เนี่ยจะถือว่ามีความเสี่ยงแล้วนะครับ อันที่สามเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่าตัวค่าเงินดอลลาร์แท้จริงนะครับ วัดผ่าน real เอ่อ exchange rate หรือว่า อาร์ อี อาร์ เนี่ยบ่งบอกว่าดอลลาร์เนี่ยเอ่อแข็งค่าเกินไปครับ
ค่ะ ดังนั้นคือถ้ามองในแง่ของโอกาสที่ดอลลาร์จะอ่อนค่านะคะ นอก เอ่อ มองมองผลที่เกิดขึ้นกับพวกสกุลเงินต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ สินทรัพย์ที่เทรดเป็นดอลลาร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างทองคำก็จะได้รับผลบวกจากสภาวะนี้ด้วยไหมคะอาจารย์
อ่าครับ ขออนุญาตดูอีกสไลด์หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของตอนที่ว่า เอส แอนด์ พี downgrade นะครับเอ่อพันธบัตรของสหรัฐนะครับ สไลด์สี่นะครับ สีเหลืองคือทองคำเลยนะครับ จะสังเกตนะครับว่าทองคำเนี่ยดีดขึ้นมาเลยนะครับ ประมาณสักเดือนสองเดือนนะครับ หุ้นก็ sideway down นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งตอนที่เกิดเป็นช่วงประมาณ August สองพันสิบเอ็ดนะครับ อย่างที่เรียนนะครับ
ค่ะ
เอส แอนด์ พี downgrade สิงหาคม สองพันสิบเอ็ด นะครับ กันยายน สองพันสิบเอ็ด เฟดทำ Operation Twist นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงนะครับว่าในประมาณสักไตรมาสสามเนี่ยเราเห็นการเคลื่อนย้ายของสินทรัพย์อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ การทำ Operation Twist หมายความว่าเฟดเนี่ยซื้อพันธบัตรระยะยาวนะครับ เนื่องจากตัวพันธบัตรระยะยาวเนี่ยสูงเกินไปนะครับเฟดก็ซื้อเพื่อที่จะทำให้ตัวนะครับตัว bond yield ระยะยาวลงมาครับ
ค่ะ แต่ว่าคืออันที่จริงแล้วเนี่ย คือถ้ามีทั้งการ downgrade ด้วยนะคะ แล้วก็คือถ้าเกิดอย่างที่อาจารย์วิศิษฐ์คาดการณ์นะคะ เกิด downgrade ครั้งใหญ่ลดมาอีกหนึ่ง notch เนี่ย แล้วก็อาจจะต้องมีการเข้ามา action ของเฟดเนี่ยนะคะ สภาวะของทองคำ เอ่อ จะไปเป็นทางไหนคะอาจารย์ คือจะเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมา หรือว่ารอบนี้น่าจะตอบรับยังไงคะ
ครับเรื่องการลด downgrade อีกหนึ่ง notch เนี่ยผมว่าคงใช้เวลาแหละ เนื่องจากว่าสามสถาบันเพิ่ง downgrade ลงมานะครับอาจจะเอส
ค่ะ
แอนด์ พี ก่อนนะครับ อย่าง Fitch Rating Moody สุดท้ายนะครับ จากนั้นก็ต้องดูเรื่องนโยบายการคลังแล้วนะครับ นโยบายการคลังเสร็จนะครับ อาจจะต้องดูเรื่องเกี่ยวกับตัวนโยบายของเฟดด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าการ downgrade อีกหนึ่ง notch เนี่ยผมว่าจะเกิดระยะเวลาอันใกล้นะครับ อาจใช้เวลาอีก สองสาม ปี หรืออาจจะ สี่ห้า ปีเลยนะครับ นี่ในการที่ว่าสถาบันจัดอันดับเครดิตเรตติ้งอ่ะอาจจะต้องดูตัวเลขต่างๆนะครับเอ่อถ้าดูจากถ้าผมอ่านไม่ผิดเนี่ยนะครับเอ่อตัวคือถ้าดูจากตัวสมัยเมื่อประมาณ สองพันสิบเอ็ด ตอนที่ เอส แอนด์ พี downgrade นะครับแล้วเฟดทำ Operation Twist นะครับรอบนี้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้นะครับว่าเฟดอาจจะลดการทำ คิว ที ก่อนนะครับ Quantitative Tightening เดือน
ค่ะ
June นะครับเพื่อลดตัว bond yield ลงมานะครับ step สองค่อยทำตัว Operation Twist นะครับรอบสองนะครับ สองจุดศูนย์ นะครับซึ่งถ้าทำแบบนั้นนะครับหมายความว่าตัว bond yield สหรัฐเนี่ยระยะยาวจะลง หมายความว่าระยะยาวจะลงหมายถึงว่า bond price ก็จะขึ้น เงินจะเข้าบอนด์พันธบัตรสหรัฐก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยค่อยทำให้หุ้นขึ้นนะครับสังเกตนะครับสมัยที่เฟดทำ Operation Twist เนี่ยนะครับกันยายนปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยหุ้นดาวโจนส์นะครับลง หกเปอร์เซ็นต์ ใน สี่ วันครับฉะนั้นเนี่ยไตรมาสสามนะครับจะเป็นไตรมาสที่เรียกว่าท้าทายนะครับกับการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ทั่วโลกนะครับเมื่อกี้เราเห็นเรื่องกราฟของ stagflation นะครับว่า stagflation เนี่ยเริ่มมาเนี่ยนะครับประมาณเดือนกรกฎาคมและสิงหานะครับฉะนั้นเนี่ยก็เข้าไตรมาสสามเป็นไตรมาสที่ต้องระวังครับ
ค่ะ นอกจาก Operation Twist นะคะ โอกาสใช้เครื่องมืออย่าง คิว อี นะคะ ที่เฟดเคยใช้แก้ปัญหาในช่วงที่เกิด crisis ต่างๆเนี่ย มีโอกาสนำออกมาใช้อีกหรือเปล่าคะอาจารย์วิศิษฐ์คะ
อ่าผมขออนุญาตอ่านนี้ก่อนครับว่าอันที่หนึ่งเฟดลด คิว ที ก่อนนะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับเอ่อเฟดทำ Operation Twist การทำ Operation Twist เนี่ยก็คือซื้อบอนด์ยาวขายบอนด์สั้นนะครับเพื่อกด
ค่ะ
bond yield ลงมานะครับ อันที่สามเนี่ยอาจจะการลดดอกเบี้ยนะครับ ผมคิดว่าเอ่อเฟดมีหลาย step นะครับ หรืออันที่สี่เนี่ยอาจจะทำ yield curve control นะครับ เหมือนอย่างที่ญี่ปุ่นเคยทำในอดีตนะครับ
อืม
ผมคิดว่าจะมีทั้งหมด
ค่ะ
สามสี่ step นะครับ ก่อนทำ คิว อี ครับ เพราะ คิว อี เนี่ยจะนำมาสู่เรื่องของเงินเฟ้อด้วยนะครับ
อืมค่ะแต่ว่าคือถ้าทำ คิว อี เนี่ยเอ่อผลกับตลาดหุ้นผลกับสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับกับทองคำเนี่ยเอ่อรอบนี้จะเป็นบวกไหมคะอาจารย์เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยมันเริ่มมีความซับซ้อนแล้วนะคะมีทั้งปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อมีความเสื่อมของทั้งดอลลาร์ด้วยอะค่ะอาจารย์ค่ะ
ผมคิดว่าดู step by step ครับ เพราะว่า คิว อี เนี่ยหมายถึงว่าอยู่เนี่ยอยู่ขั้นประถมอยู่ไปจบขั้นมัธยมเลยนะครับ ผมคิดว่าเฟดเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของการ communication การสื่อสารนะครับ ถ้าอยู่ไปทำ คิว อี อีก เฟดก็เพราะดอกเบี้ยยังสูงอยู่นะครับ ไปทำ คิว อี อีกเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าอาจจะข้ามขั้นไปนิดนึงครับ ขออนุญาตว่ามันมีทั้งหมด สี่ห้า step ก่อนทำ คิว อี ครับ
ค่ะดังนั้นคือน่าจะต้องไป step by step นะคะเดี๋ยวรอติดตามว่าไตรมาสที่เฟดจะตัดสินใจอย่างไรนะคะคือถ้าเราเห็นแล้วว่าอนาคตเนี่ยมันมีความไม่แน่นอนนะคะแล้วก็อาจจะมีจุดเปลี่ยนในการใช้นโยบายการเงินอย่างมีนัยสำคัญด้วยนะคะอาจารย์วิศิษฐ์แนะนำนักลงทุนนะคะหรือว่าเทรดเดอร์ณจังหวะปัจจุบันยังไงดีคะ
ใช่ครับ ครับอ่าเนื่องจากผมอ่านว่าเป็น stagflation นะครับถ้าดูจากในอดีตเนี่ย stagflation สินทรัพย์ที่ outperform เนี่ยมีทั้งหมด สามสี่ สินทรัพย์นะครับ อันที่หนึ่งแน่นอนก็คือเรื่องของตัวเอ่อเงินสดนะครับ ปรากฏว่าเงินเนี่ยเงินสดเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เรียกว่าสามารถที่จะป้องกัน stagflation ได้ดีนะครับสินสินทรัพย์ที่เรียกว่า outperform ในช่วง stagflation นะครับ อันที่สองเนี่ย
เงินสด อาจารย์ไม่ใช่เงินสดที่
เป็น cash เลยครับอ่า cash เลยครับครับผม
ไม่ใช่ เป็น พันธบัตรด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อต้องถือว่า
cash เลย
cash เป็น asset allocation อันหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเอ่อ cash เนี่ยเอ่อเป็นหุ้นตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ถือว่าหุ้นตัวหนึ่งนะครับอ่าผมคิดว่าผมอาจจะมี tactical asset allocation คนอาจจะถือเงินสดเพิ่มขึ้นนะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับเอ่อสิ่งที่เรียกว่าเป็น real asset real asset หมายถึงว่าสินทรัพย์ที่แท้จริงนะครับอันนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าตอนเกิด stagflation เนี่ยคนอยากขายใช่ไหมครับ ฉะนั้นเนี่ยคนที่มีเงินสดสามารถซื้อสินทรัพย์แท้จริงเนี่ยอาจจะได้ราคาดีนะครับ อันที่สามเนี่ยหุ้นที่ under value มากๆนะครับ อาทิเช่นหุ้นที่ต่ำกว่า net depreciation value เหมือนมูลค่าเลิกกิจการต่างๆเนี่ยก็จะทำให้นักลงทุนสามารถมีเงินสดในการซื้อได้นะครับ อันที่สี่เนี่ยซึ่งผมยังไม่เห็นนะครับ ปกติรอบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าราคาน้ำมันต่ำเหลือเกินนะครับ ปัจจุบันนี้ราคาน้ำมันเนี่ยเรียกว่าอีกสักเหรียญสองเหรียญเนี่ยจะสู่ภาวะตลาดหมีแล้วนะครับ เพราะปัจจุบันเนี่ยอยู่ระหว่าง
ค่ะ
back เอ่อ backwardation จะเปลี่ยนเป็น contango นะครับ ถ้าลงไปเหรียญสองเหรียญเนี่ยจะเป็นภาวะตลาดหมีของน้ำมันนะครับ ปกติเนี่ยในในตำราในอดีตเลยนะนะครับ บอกว่าถ้า stagflation ให้ซื้อ commodity นะครับ แต่รอบนี้ยังยังไม่เห็นนะครับ อาจจะเป็น commodity บางตัวก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ราคาน้ำมันยังไม่ใช่นะครับ อาจจะเนื่องจากว่าต่างคนต่างแข่งเรื่อง supply ออกมา รวมทั้งเรื่องของนโยบายของทรัมป์ในการส่งออกพวก natural gas อะไรต่างๆเนี่ยที่เป็น alternative ของน้ำมันนะครับ
ค่ะ แล้วคือถ้าไม่ใช่น้ำมันนะคะ คือ Commodities อะไรที่น่าจะดูมี มี potential ที่จะน่าลงทุนในภาวะ Stagflation คะอาจารย์
อ่านะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นสินค้าเกษตรบางอย่างนะครับ ที่มี barrier นะครับในการขนส่งนะครับ ต้องต้องยอมรับว่าเรื่องของ tariff เนี่ยทำให้ขนส่งพวกสินค้าต่างๆเนี่ยจะไปบ้างหยุดบ้างไปบ้างหยุดบ้างขึ้นอยู่ tariff นะครับ บางสินค้าเนี่ยส่งออกไปแล้วนะครับกลางทะเลปรากฏว่าภาษีเนี่ยมันอีกคนละภาษีเลยจะต้องกลับมาเลยนะครับ ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ผมคิดว่าการที่ว่า ภาษีแบบนี้จะทำให้สินค้าบางอย่างขาดนะครับ ซึ่งบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดนักลงทุนจะเห็นนะครับว่า อาจจะขาดเป็น สามสี่ เดือนเลยนะครับ ฉะนั้นเรื่องของตัวสินค้าบางอย่างที่ขาดเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของ geopolitics problem นะครับ ฉะนั้นผมเลยเรียนนะครับว่าไม่ใช่ทุกสินค้าที่จะขาดนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สิ่งทุกสินค้าที่ราคาจะถูกหรือแพงครับ อาจจะต้องดูสินค้าเป็นบางอย่างที่มีปัญหาเรื่องการขนส่งครับ
ค่ะ ใน list ของอาจารย์ asset ที่ outperform เนี่ยไม่มีทองคำนะคะ คือค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะ เพราะปกติเราก็จะมองว่าถ้าช่วงเงินเฟ้อสูง ทองคำก็น่าจะสู้ได้ แล้วก็ช่วงที่เศรษฐกิจแย่ คนก็น่าจะโผล่เข้าหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำ ทำไมไม่มีทองคำคะอาจารย์
อ่ามีต้องมีอยู่แล้วครับบังเอิญเลยพูดไปครับคืออย่างนี้ ถ้าดอลลาร์อ่อนค่านะครับ เสื่อมค่าลงนะครับ ทองคำก็จะ outperform นะครับ แล้วยิ่งดอกเบี้ยลงด้วยอีกนะครับเอ่อทองคำก็จะ outperform นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าทองคำเนี่ยตอนที่เกิด Operation Twist นะครับ ตอนปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ยช่วงนั้นทองคำก็ถูกทำกำไรเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเอ่อผมคิดว่าการซื้อทองคำเนี่ยต้องซื้อเมื่ออ่อนตัวเท่านั้นครับ
โอเค ได้ค่ะ ครบถ้วนนะคะสำหรับข้อมูลทั้งเรื่องของการประเมินทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐหลังถูก Moody's Downgrade นะคะ แล้วก็อาจารย์วิศิษฐ์ให้ความรู้พวกเรามากๆ เรื่องนโยบายการเงินที่อาจจะได้เห็นในอนาคต แล้วก็สภาวะ stagflation กับสินทรัพย์ที่จะ outperform ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ